Before us, there was nothing. Before nothing, monsters. You are already dead.
สวยปะชัด พูดว่า Why are you so wearing crown Mr. Alonso?
The illusion of balance.
โอเคครับ เขาเริ่มไก่นะ ฉะนั้นเราก็ เดินกลับได้เลยครับ แล้วก็ ฟาร์มปกติต่อ เขาไม่ได้เริ่มบูว่ะ พี่ ชิปเวละ โอ้โห พี่อีไม่โดนด้วย เหมือนกัน อันนี้คือเศษวอนะแชท ระวัง เองไม่ระวังกันวะ อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ <laughs> แตกครับ ฝั่งตรงข้ามเขามี Exhaust ฝั่งตรงข้ามเขาย้ำล่างจัดเลยอะ น่าจะเอามังกรนะ ผมคิดว่าผมคงต้องปล่อยอะ เลนบนได้ครับ เลนบนได้ไป2ตัวแล้วด้วย ผมอาจจะไปย้ำเลนบน มันแปลว่าอะไรเหรอพี่ ไอ้เจ้าที่เองส่งมาน่ะเหรอ มันแปลว่าทำไมถึงสวมมงกุฎไง มันขำเหรอวะ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าอาจจะขำเพราะว่ามันอ่านชื่อผิดมั้ง แล้วขโมยแค่หลุม2หลุมก็พอนะ ไม่ให้คาทัดมันฟาร์มไปเกินไปอะ เพราะว่าคาทัดมันเสียเวลาไปล่างด้วย เรายิ่งฟาร์มไปกว่าเขายิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีกว่า หรือยัง โอเคครับ ผมได้ปู2ตัว ผมได้เวทตัวหนึ่ง ผมคิดว่าหลุมนี้น่าจะ อาจจะ6เลยก็ได้นะครับ พี่กำลังไป ดูเออคาตาแล้วก็ดูเวลเราครับ เราเล่นได้ เราเล่นได้ โอ้ เล่นไม่ได้ละ ปล่อยเลยครับ
Let us remind the universe what we are.
ไปมี
When life grows unchecked, cleansing blades are needed.
เพื่อพี่
You're already dead.
เราต้องการแค่2ตัวนะแชทแล้วก็ไม่ต้องไปฟังไอ้เจ้าวานิเวียด้วย แบบว่า เราไม่จำเป็นต้องฟอร์ดเว้ยไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลยแหละ ถ้าเราต้องมานั่งฟอร์ดแบบอุ้ยมังกรตัวนี้เราต้องได้นะเราต้องแก๊งนะเราตายหาแน่นอนแชทไม่ต้องกลัว ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ช่วยพี่จำเป็นต้องช่วยด้วย ไม่ใช่ความผิดพี่นะที่ตัวละครแบบว่าแพ้1-1แล้วก็ตัวละครฝั่งตรงข้ามเขาแบบ อยู่ในเลนที่ไม่ควรจะอยู่อ่ะ พี่คิดว่าพี่อาแฟดได้ อู้ See? No need to force roll. 1 and 2.
Cosmos demands better.
คาทัดเวลตามเราแล้วนะเอ้ยเวลทันเราแล้วนะชัดเราไม่ต้องไปเล่นละ เราต้องไปเลย
Judge us.
พี่กำลังคิดอยู่ระหว่างแบบแบ็คคลีฟกับ ไอ้เจ้า เซเรดาสโลพี่เอาอะไรดีกว่าแต่พี่คิดว่าแบ็คคลีฟอาจจะดีกว่าตอนนี้
Not challenge us. We extend beyond your understanding.
พี่อาจจะต้องชนวะ เราไม่ต้องการที่จะโฟร์อะไรเลยไม่ใช่แบบ ขอแค่เล่นปกติ
Listen to the cosmos. Hear the truth.
อือฮึอือฮึ
It's over.
ไปเลยจ้ะ ทำไมไม่มีอะไรเออ พี่อาจจะแตกแล้วเนี่ย นี่ จะเป็นเขาประเภทของมังกรอะเดรกจะเป็นมังกรที่ ไม่มีปีกถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าถ้ามีปีกแบบนี้คือดราก้อนนะครับแต่ว่าแบบเราก็สามารถใช้เดรกในการควบคำไม่ใช่ควบคำแบบ ควบหมู่ไปอะเหมือนเราเรียกว่าแบบ จระเข้อะแต่บางตัวมันไม่ใช่จระเข้บางตัวมันเป็น alligator กิ้งก่าสัตว์เลื้อยคลาน lizard อะไรแบบนี้ พี่จะเข้าจากข้าง พี่เข้าจากข้างอยู่ พี่แตกนะ แต่ก็เต็มที่แล้วครับ สวย เฮ้ยทำไมพุ่งไปข้างหน้าแต่ได้อยู่ พี่ต้องรีบเอาให้ละ ไม่ทันจ้ะ ต้องหลบระเบียบพี่คิดว่าเราเอาคนก่อนได้ปะ เอาดิ น่าจะโอเคละโอเคอันนี้ก่อนได้ปะ น่าจะได้อยู่แต่ว่าอุ๊ยไม่ได้ อู้เกือบตายว่ะชัดหล่อปะ เราเอามังกรได้อยู่ชัดแต่แค่แบบ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันในเวลายิงมัน สวย East Retribution สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้แชทได้สุดยอดเลยวะ สวยปะชัด พี่ไม่น่าจะตายนะ พี่ไม่ตายสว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 ยชัดทำดี <laughs> เป็นไงพี่ skill โดนละ
Some consider us evil. They must
สวยปะชัด หล่ออีกแล้ว แม่งเอ้ย
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out.
พี่ไม่สามารถ one shot มันได้วะ ได้ป่ะแชทสวยอยู่ สวย โอ้ แชทเราชนะ2ตาติดแล้ววันนี้สุดยอดเลยพี่ได้คลิปตัดลงช่องแล้วแชทเอ้ยแล้วเราเจอกัน